แจกรางวัล
ฟลอฟลอนะฟลอฟลอเลย
ทบทวนคำถาม อ่า ฟังคำถามเมอร์เนอร์แล้ว
อาเมออ่ะ
รอรับรางวัลเนาะอ้าวฟังฟังมือ
ห้าห้ารางวัลอ่า จวมฟัน
จวมปัน
ฟันปัน
ฟันปัน
ล้อ
ล้อ
ขอแข็ง
พอแข็ง
เออสอดแทน
สอดแทง
วางขา
วางขา
อ่า
อุ้ยสองแง่สองงามเนาะ
อ่ะ
อย่าลืมเนอตอบเออตอบมาเดี๋ยวเดี๋ยวครูน้ำฟ้าจะแจกกระเป๋า
ต่อมาต่อมาครับ ทางทางหน้าเพจเลยทั้งสองอย่างเลยทางสภาวัฒนธรรมหาดเสี้ยวนะครับหรือว่าเพจทางสุโขทัยก็มีนะครับสองอย่างเลยนะครับอ่ะเข้าสู่ช่วงที่สอง
เออ ค่ะ เนาะค่ะ อาช่วงที่สองช่วงไหนก็
ช่วงที่สองนี้เป็นช่วงของเสวนา
เสวนาเรื่อง
ซึ่งจะมาเสวนาแนวทางการบูรณะโบสถ์หลังเก่าวัดหาดเสี้ยว
เอ่อ วัดหาดเซียวค่ะ
หรือวัดโพไสที่รู้จักกันนะครับซึ่งเมื่อนี้นี้เราจะได้อารมณ์กันทั้งสามคนนะครับจะมีทางด้านท่านอาจารย์ชนะ
ค่ะ ค่ะ
เขมุกก็ถือว่าถือว่าเป็นเป็นเอ่อเป็นผู้มีทักษะมีความรู้เก็บเกี่ยวประสบการณ์
ค่ะชาวบ้าน ค่ะ
อ่าเกี่ยวกับหาดเสี้ยวของเขาแล้วก็ท่านอาจารย์วิยูรังสิวุฒาภรณ์
ค่ะ ค่ะ
ท่านอาจารย์ประธานสภาสภาวัฒนธรรมตำบลหาดเสี้ยวของเขาและผู้ที่ขาดไปได้เลยเป็นกระบอกเสียงสำคัญ
ค่ะ เป็นกระบอกเสียง
แล้วก็เป็นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญของเขาเมื่อนี้เป็นหัวใจของเมื่อนี้นะครับท่านชูชาติอุทัยชิตนายกสมาคมเครือข่ายสื่อท้องถิ่นพระร่วงทั้งสามคนที่จะมาลงเกี่ยวกับการบูรณะการซ่อมแซมและก็แนวทางที่จะเอเจนเนอร์เฮอร์โบสถ์หลังเก่าเขาเนี้ยมีชีวิตขึ้นมาอีกนะครับเท่ากับฮะจะได้บอกว่าเวลามหาเซียนมาบนนี้เด้อ
อืม ค่ะ เนาะ เออมาบน
ถ้าว่าบอกมาแล้วบนถึงหาเซียวได้อ่ะไปกันเลยครับไปรับฟังกันเลยคร
ค่ะ เอาไปกันเลยค่ะ ไปมึงกันัเลย
บ
สวัสดีครับ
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 ไม่ไม่คุณ
เพชรชิวต้องไว้ข้างใต้ครับ
ผมผมนึกว่าไมค์ผมไม่ดัง
ช่วงนี้เป็นช่วงอะไรครับ เสวนาภาษาพวน
ครับผมเสวนานะภาษาไทยควร
ครับ
ครับขออนุญาต พูดไทยสักครู่นะครับ
ครับ
ขออนุญาตแนะนำตัวเองนะครับผมนายวิญญูรังสีวุฒาภรณ์ประธานสภาวัฒนธรรม ตำบลหาดเสี้ยว
ครับ
วันนี้ นะร่วมกับนะสมาคมเครือข่ายสื่อท้องถิ่นเมืองพระร่วงนะครับโดย
เครือข่ายสื่อท้องถิ่นเมืองพระร่วง ครับ
นะคุณชูชาติอุทัยชิตนะครับนายกสมาคม
ครับ สวัสดีครับ
มามาร่วมด้วยและแขกรับเชิญที่สำคัญวันนี้สำคัญยิ่งเลยนะครับคือท่านอาจารย์ชนะเข็มมุกครับนะ
ครับ โอ้ฮะ
ความจริงแล้วเราเราเชิญไว้อีกท่านหนึ่งคือได้ไม่ได้เชิญนะเรานิมนต์ท่านมา
นิมนต์นะ
บังเอิญว่าท่านติดภารกิจต้องไปฉันเพลในช่วงสิบเอ็ดโมงนี้นะครับนะท่านก็เลยนะ
ครับ ครับ
ขอขอตัวนะครับ
ครับ
ครับ
เอาจีวรไว้หรือเปล่าฮะขอตัวจากจีวรไว้แถวนี้สบง
เอาวันนี้ ฮะ อ๋ออ๋อครับผม
แถวนั้นเนาะ
ฮะ ไอ้สบงไม่ได้หุ้มไว้
ไม่ได้พูด <laughs> เอาเข้าเรื่องของเรา
ครับจีวรไม่ได้หุ้มไว้ ครับผม
วันนี้นี่เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากใช่ไหมท่านอาจารย์
อ่า ครับขออนุญาตนะกลับถิ่นเดิมนะครับอ่าเมื่อนี้
ครับ ฮะ
เขาจะมาเว้ามาลมกันเรื่องอาโบสถ์วัดหาดเสี้ยว
อืม
โบสถ์หลังเก่าวัดหาดเสี้ยวของเราครับ
ครับ
นะตอนนี้บึ่งไปทั้งหลังนะเป็นเอ่อเป็นห้อง
อืม
background หรือเป็นฉากหลัง นะ
ซึ่งถ้าคุณผู้ชมเดินทางมาเที่ยวชมที่วัดหาดเสี้ยวเนี่ยจะเห็นว่าที่วัดหาดเสี้ยวมีโบสถ์อยู่สองหลัง
ครับ ครับ
อ่า
มัน
ซึ่งเป็นที่เดียว
วัดวัดเฮานี่มีโบสถ์อยู่สองหลังครับอย่างที่คุณสุชาติบอกนะครับ
สองหลัง ครับ
แต่ว่าทีนี้หลังเบอร์นั้นก็ต้องมีหลังเก่าก่อน
ครับ
นะหลังเก่าในความเป็นมาเนี่ยเขาก็เกิดบ่ทันเพราะนั้นเขาก็อยากขออนุญาต
อืม เอาคนที่เกิดทัน
คนที่เกิดทัน
<laughs> คนที่เกิดทัน
แล้วก็ได้ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับว่าโบสถ์เนี่ยเป็นอย่างเออมาอย่างเออเราได้เอ็ดตั้งแต่สมัยเลยอยากรบกวนให้อาจารย์ชนะได้เล่าประวัติให้ฟังหน่อยครับขอบพระคุณ
ครับ ครับ
เนาะ
ครับ
พี่น้องน้องอายเอ้ย มาฟังเรื่องเก่าเรื่องแก่จากผู้เฒ่าเนาะ
ครับ
คุณนายผู้เฒ่าก็แปดสิบเอ็ดย่างแล้ว
อืม
แปดสิบเอ็ดย่างแล้วแต่ว่าเกิดบ่ทันดอกพิสูจน์ทราบว่าเกิดบ่ทัน
บ่ทันโบสถ์ บ่ทันนะ
เพราะว่าตามที่บรรไสว่าตะกี้เนี่ย
ฮะ
อ่า
โบสถ์หลังนี้เนี่ยโบสถ์หลังเก่าเนี่ยมันสร้างแล้วตั้งแต่พศสองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดปีผ่านมาแล้ว
โอ้เนี่ยนะข้างหลังเนี่ยนะ
หลังนี้นะ
โอ้
ก็เกิดมาแล้วสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดไอ้ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดปี
อืม
ก็เอาพศปัจจุบันที่ตั้งเอาสองสามแปดเจ็ดไปลบ
อ่า
ลบ นั่นแหละ
ร้อยกว่าปีนี่มันมีหลักฐานมีอะไรมาถึงถึงได้บอกว่าร้อยกว่าปีนี่เชื่อได้แค่ไหน
ศิลาจารึก
อ๋อ
อยู่ของโบสถ์ฮะ
ครับ
อยู่ของโบสถ์ถ้าเผลอขึ้นไปโบสถ์หลังเก่านี่พอย่างข้างในไปแล้วอยู่ซ้ายมือ ฝาผนังนะ
อืม
แต่ว่าสุดท้ายอ่านบออกแล้วค่อยก็อ่านบออก
อ่า
เพราะว่าเป็นภาษาโตธรรมโตไทยพวน
โอ้
แต่บอนนี้นี่มีคนแปลแล้วเพราะว่ามีการปริวัติแล้ว
อ่า
ผู้ที่มีความรู้ทางเรื่องนี้เนี่ย
ครับ
คือพันเอกวิเชียร วงวิเศษกับมหาชัยยาอดีตครูชัยยาแก้วเกต
อืม อืม
ปริวัติแปลเป็นตัวไทยแล้วหาอ่านได้เพิ่นพิมพ์ออกมา เผยแพร่แล้ว
มันแปลว่า
ก็แปล
อ่าแปล
แปลว่ามีการสร้างโบสถ์หลังนี้พศไอ้สร้างโบสถ์แล้วแต่ว่ามันสร้างแบบนี้นะผมมันเริ่มสร้างแล้ว
ครับ
สร้างแล้ว
สร้างแล้วเสร็จ
เป็นปีที่ฉลองปีที่ว่านี่นะสองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ดเนี่ย
อ๋อ
เป็นปีที่ฉลองวัด
ฉลองวัด
ฉลองวัดแล้วมีงานฉลองแล้ว
อ๋อ อืม
อย่าไปเข้าใจว่าปีที่สร้างโบสถ์บ่แม่น เป็นปีที่ฉลองวัด
อืมวางศิลาฤกษ์
บ่แม่นวางศิลาฤกษ์
บ่แม่นวางอีก
แล้วแล้วฉลองแล้วมีงานแล้วมีรำวงแล้ว
วางเรียบร้อยแล้วโอ้ย
เออ บ่แม่นวางแล้วมันสร้างจนแล้วแล้ว
คนแล้วแล้ว
เรียบร้อยเสื้อได้แล้ว
ก็แสดงว่าอยู่มานานแล้ว
ก็ ถ้ามาอยู่ฮาเซียวนี้ก็มันมี
โบสถ์นี้สร้างมานาน
อัตลักษณ์อีกตัวหนึ่งเนาะ
อืม
เป็นจดหมายเหตุ เป็นจดหมายเหตุ ที่บันทึกเหตุการณ์ต่างๆในสมัยราชการต่างๆเนี่ย
อ่า
จดหมายเหตุรัตนโกสินทร์ ในสมัยรัชกาลที่สาม
ครับ
จดหมายเหตุตัวนี้ ได้ระบุถึงชื่อไทยพวน ว่ามีไทยพวน อพยพเข้ามาอยู่เขตเมืองสวรรคโลก
อืม
หาดเสี้ยวนี้เป็นป่า อยู่เขตพื้นเขตปกครองเมืองสวรรคโลก
อืม
พ่อเมืองศรีสัตว์นี้ห้างไปแล้ว
อ่า
เป็นห้างไปแล้วเนาะ บ่บ่มีหลักฐานแล้วเพราะฉะนั้น เมืองสวรรคโลกตอนนั้นนี่ก็มีเจ้าเมืองปกครองเป็นโคตรเง่าของแม่เฒ่าเจ้าเนี่ย
อ๋อบอก
พ่อเฒ่าเจ้าเนี่ย
อืม
คือพระยาวิชิตภักดี
บอกแม่แม่เท่าในวันจะแปลแต่แม่เท่าแปลว่าเผื่อ
แปลว่าแม่ยาย
แม่ยายครับแม่เท่าคือแม่ยาย
ไม่ต้องแปลละผู้นั้นฟังคนฟัง
นี่ทรงนี้คือธง
บอกหมู่ความไทยเพิ่นบ่รู้
โอ้
เอออ่ะ
ยายก็หมู่จาก
คือ พระยาวิชิตภักดีนี่ ชื่อนาคชื่อเก่าชื่อนาคนะ
อ๋อครับ
เพิ่นเป็นเจ้าเมืองสวรรคโลกในสมัยรัชกาลที่สาม
อืม
พระยาวิชิตภักดีเลยนะ เพราะฉะนั้นหลังจากแสนจันแสนคนแสนปัญญาพาหมู่ไทยพวนอพยพมาอยู่นี่แล้ว ตัวเองก็อพยพจะมาอยู่โดยพระราชการก็ได้เป็นคนต่างดาว
อืม
จำเป็นที่ต้องไปขออนุญาต ขอจิบขอมาอยู่นี่เด้อ
อืม
อพยพนะ
นั่นก็หมายความว่าคนชาวไทยพวนที่อยู่หาดเสี้ยวในยุคนั้นเนี่ยเป็นคนศาสนาพุทธแน่นอน
พุทธพุทธแน่นอนพุทธร้อยเปอร์เซ็นต์อ่า
อ๋อ
อ่าพระนี่ขอขออนุญาตแล้ว เพิ่นก็เขาตั้งบ้านตั้งเฮือนอยู่ บ้านหาเซียวนี้ เฮือนแสนจันอยู่บนนี้นี่ บ้านครูเจิมนี่เนอะ
อ่า
ตัวเฮือนบ้านบ้านครูเจิมบนนี้หลังหลังหลังบ้าน
เอาใกล้ไมค์หน่อย
บ้านครูเจิมบ้านครูเจิม
อืม
เฮือนแสนจัน เพิ่นก็อยู่เครือแม่น้ำนี่แหละอ่าแล้วผู้อื่นก็ย้ายย้ายกันอยู่
อ่า
ย้ายไปอยู่ แสนจันอยู่บนนี้นี่ พออยู่มาแล้วนะหลังจากที่อนุญาตอยู่ได้แล้ว เพิ่นก็ต้องมอบหมายเพื่อเป็น มีการส่งสวย
อ่า
ส่งสวยคือสิ่งของต่างๆที่มีตามหมู่บ้านนั่นน่ะ บ้านนี่มีไม้สักหลายบ้านนั่นมีขี้สันหลายบ้านนี้มีสร้างมีไม้ไปหลาย
อ่า
ส่งสวยมันห้องไทยสวย
อืม
คือแบบเดียวคนไทยก็คือกัน คนไทยก็ต้องส่งสวยคือกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนั้นนี้ เพิ่นก็มอบหมายให้ คนพวนเนี่ย ส่งสวยทองคำส่งสวยทองคำ
อืม เอา
ทองคำมันมีอยู่สันหีบ
ครับ
แล้วคนที่ย้ายที่อพยพมาติดตามกับหมู่พวนนั่นนะตามประวัติศาสตร์เลิกเข้าไปเนี่ย มันมีคนกลุ่ม พลเมืองชั้นสอง
อ่า
คือ เอ่อข่า หมู่ข่าแกะ
ครับ
หมู่ข่าแกะติดตามมา
เอาเรื่องโบสถ์ เอาเรื่องโบสถ์ก่อนเดี๋ยวจะไปไกล
อ่ะ อ่ะ
เออ
เนาะ
อันเรื่องนี้ยังอีกนาน
ว่าโบสถ์เนี่ยได้ทำหน้าที่
ครับผม
เป็นเรื่องของการอุปสมบทเนี่ยมาช้านานร้อยกว่าปี
บวชพระ
จนเมื่อไหร่ถึงมันเกิดอะไรถึงจะต้องย้ายมาเป็นโบสถ์ใหม่เลย
หนึ่ง บนหลังนี้แคบขึ้นไป ตอนสร้างนั้น ก็มีเจ้าหัวอยู่จักกี่องค์
อ่า
และบรรจุได้เต็มที่คือสาวองค์
สาวองค์
เพราะฉะนั้น พุทธานุญาตของพระพุทธเจ้าในพระอนุญาตให้ขยายอยู่ได้
ขยายได้ขยายเมื่อปีพศ
พศจำไม่ได้ละ
แล้วมาสร้างโบสถ์หลังหลังเบอร์
หลังเออหลังเบอร์
อ๋อนานอย่างนี้
ก็เท้ากว่าปีมั้งนักว่านะ
ครับ
ผมจำได้
สม สมัยผมบวชเป็นเจ้าหัว
เออพอสอนจำได้
ผมก็ได้บวชอันโบสถ์เก่าครับ
เออ
นะ
ร้อยเจ็ดสิบกว่าปีนี่ทำงานทำงานในเรื่องของอุปสมบทนี่มาร้อยกว่าปีเหมือนกัน
ตอนแรกกับปีละ
อ่าได้บูรณะซ่อมแซมนี่มานานในช่วงร้อยกว่าปีนี่ก็เยอะแยะ
หลายเทื่อ หลายเทื่อ หลายเทื่อ
อ่าฮะ
ไฟไหม้ก็มีเผือก็มี
เมื่อยุคที่มีไฟไหม้ก็มี
มี
อ๋อ
เพราะฉะนั้นมีการซ่อมแซมหลายเทื่อ
หลายเตื้อแล้ว
เทื่อล่าสุดนี้เจ้าของคิดบนวางนี่ว่าสิบเอ็ดปีที่ผ่านมา
ครับ
เนี่ยที่มันสุดอีกแล้วนะ พอนาเสียว่าที่สุดได้
อ่า เอาก่อนที่จะจะยกให้กรมศิลป์นะเอาก่อนนะก่อนที่จะยกให้ อันนี้ก็ทำที่ว่าชำรุดสุดท้ายเนี่ยปีไหน
สิบเอ็ดปีที่ผ่านมา
สิบเอ็ดปี
สิบเอ็ดปี
โอ้
ปีที่ผ่านมา
ช่วงหนึ่งสิบเอ็ดปีที่แล้วนี้ไออยู่ในการดูแลของกรมศิลป์อยู่ป่ะตอนนั้น
ก็คนศิลป์ก็ ขึ้นบัญชีเป็น
ขึ้นทะเบียนไว้แล้วเป็น
ขึ้นทะเบียนไว้แล้ว
ของกรมศิลป์ครับ
เออ ก็เพิ่นจะมาซ่อมให้ได้นะเจซี
ประกาศเมื่อไหร่ประกาศเมื่อเลยกรมศิลป์เนี่ยที่รับมอบมาเนี่ย
อืมมันได้
จำไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ไปบึ้งเถอะ
ว่าตัวเลขจำไม่ได้ตัวเลขจำไม่ได้
มีจารึกไว้อยู่หน้าโบสถ์นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปบึ้งเถอะเออ
อ่า
ไอ้หน้าโบสถ์ท่านบ่แม่นนะ
เนี่ย
อยากรู้ว่ากรมศิลป์รับเมื่อไหร่ก็มาดูตรงนี้แล้วกันนะ
ไอ้หน้า
เออ
ไอ้หน้าโบสถ์ท่านบ่แม่นจารึกรับซ่อมโบสถ์รับเป็นมรดกแห่งชาติบ่แม่น
ครับไม่มีข้อมูล อ่า
ครับ
จารึกนี่เพิ่นยกย่องเพิ่นย้อง
อ่า
ว่าอันนี้โบสถ์วัดหาเซียวเนี่ย เป็นมรดก อ่าเป็น
โบราณสถาน
อาคาร อนุรักษ์
อ๋อเป็นโบราณสถาน
เป็นเป็น ได้ดีเด่น
อ๋อ
ของประเทศไทยเลยนะ
ครับ
เออ
อืม
เป็นอาคารอนุรักษ์ดีเด่น ของสมาคมสถาปนิก
อืมอืม
ครับ
ซึ่งซึ่งปัจจุบันเนี่ย โบสถ์วัดโบสถ์หาดเสี้ยวเก่าเนี่ยได้มอบให้กรมศิลป์เป็นโบราณสถานแล้วบรรจุแล้ว
ทั้งวัด
ทั้งวัดเลย
ทั้งวัดเลยทั้งวัดเลยเพราะขอย้ำนั้นก็แม้ว่าทั้งวัดนี้ยังเหลือเหลือได้ที่สร้างมาพร้อมกับวัดกับโบสถ์เนี่ย
เจ้า
ยังเหลือสี่อย่าง
อ่า
หนึ่งโบสถ์หลังเก่า
ครับ
สองหอไตรกลางสระน้ำ
อ่า
สามธาตุขาวท่าน
ฮะ
สี่ประตูของมันนี่นี่
อ่า ยกให้ดูแล
ข้อที่เดี๋ยวต้องขออนุญาตเพื่อน
อ่า
แม้แต่ทาสีเมื่อเมื่อเร็วๆเนี่ยปีสองปีเนี่ย
ครับ
แต่ก่อนมีคนเจ้าภาพที่มาทาสี
อืม
ติดต่อกับบริษัทสีเรียบร้อยแล้วจะมาทาสีทองเถอะ
ครับ
ก็ได้
ก็ได้
เพราะเพิ่นเอารักว่าต้องสีขาว
อ่า
เพราะฉะนั้นไอ้ที่เหลือต้อง ขออนุญาตกรมศิลปากร
ครับ
เรียง
ปัจจุบันนี้ได้มอบให้กรมศิลปากรแล้วเนี่ยกรมศิลปากรเนี่ยได้มาบูรณะซ่อมแซมหรือมาดูแลยังไงได้บ้างหรือว่า
เนี่ย บทล่าสุดนะเมื่อสิบเอ็ดปีก่อนนะเพิ่งก็มาบูรณะนะ
บูรณะไปแล้วสิบเอ็ดปี
สิบเอ็ดปีเปอีกแล้ว
ครับ เป
เปเปเปก็หัง
เป หางอ๋อ
อืม
นึกว่าไปเปนอนผูกได้อะไรนี่
ที่ อาการ
เปก็หัง
นะ
อาการเปเนี่ยมันเป็นกันเลยแต่จะว่าฟังดู
พอเปเปนะหัง
นะ เออเป
รถ
หนึ่ง
อันนี้
นะ
สุดเห็นไหม
หลังคา
ราคาสุดเห็นไหม
นะหล่นมาแดช่อฟ้าบริกาหัก
อ่า อันนี้อันนี้เหล็กนี่กรมศิลป์ก็ทำให้ใช่ไหมครับหรือว่าเป็นโบราณสถานเหล็กค้ำเนี่ยนะ
แล้ว
เด็กคำนี่บัตรคำเอง
เอาวัดค้ำแล้วขออนุญาตกรมศิลป์หรือยัง
บอกแล้วทุกอย่างต้องบอกหมดต้อง
บอกแล้ว
ครับ
รายงาน
อ๋อ
เออต้องรายงาน
อ๋อมีหน้าที่รับรายงานรับแจ้งอย่างเดียว
บได้ข่าวว่าพระอาจารย์ชนะ
ผมแม่รายงานจาก รายงาน
ได้
อืมอืม
จังหวัด
ได้ข่าวว่าพอพอมันสุดปั๊บเนี่ยทางเจ้าอาวาสเนี่ยได้ไปติดต่อกรมศิลป์เพื่อให้มาบึง
เออ แต่พอคำตอบเพิ่นคือว่าผมมีตังค์
อยู่ ประมาณ เออ
มาดูแลโบราณสถานทั่วประเทศ
ครับ
อ่า
เป็นร้อยเป็นพันหลายพันบอลหมื่นบอล
อ่า
บ่มีตังค์
ครับ
แล้วทำยังไง
ผมว่าอย่างเงี้ยเราก็อยู่ยาลาเงี้ย
อ้าว ป๋าติโท
ก็เลย
ครับ
ก็ที่ลมจะหัวคิดมื้อนี้เนี่ย
เด็ก
อ่า
เพิ่นจึงมีข้อเสนอแนะอย่างเหนือแด
ครับ
เห็นว่าแต่ก่อนนี้มือ ก่อนจะมืองานของนี้เนี่ย
อืม
ติดต่อเจ้าหน้าที่กรมศิลป์ไว้แล้ว
ครับ
ที่มาซักมาถามเพิ่นก็บ่มา
อืม
แต่เขาอย่างนั้นนะนี่นะ
ครับ
เพิ่นก็บ่มา
ครับ
ก็เลยยงมาสร้างเจกันเลย
อืม
เพราะตังก็บ่มี ตามกรมศิลป์บ่มี
ครับ
บ่มีตังค์
อ่ะ
เพิ่นอ้างว่าทั่วประเทศเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ย
คือ
กรมศิลป์ดูแลหมด
อ่า
ที่มีของเก่านะ
คือครับเท่าเท่าที่เราได้ยินนะประมาณสี่ปีที่แล้ว สี่ปีที่แล้วเนี่ยมันสุดสุดลงมานักประต่ำกับหกนิ้วอ่ะนะสอง
เออเออ
อ๋อ
ข้างนะข้างหน้าข้างหลังอันนี้มีทิศลงสทลงอย่างนี้นะ นายพลโทป้องนะมาบึงแล้วเสร็จแล้วเขาก็มาบึงเจ้าอาวาสก็มาบึงมาบึงแล้วมันบ่ไหวแล้วพระเอกก็เลยเจ้าอาวาสเลยเคี่ยวเอ็นหนังสือ ไปยื่นเธอเจ้าหน้าที่กรมศิลป์ที่อยู่อยู่สุโขทัย
อ่า
แล้วเสร็จแล้วจากสามมือเพื่อนมาเพื่อนมาบึงว่าโอ้อย่างนี้เนี่ยมันบ่ไหวแล้วนะ ต้องเอ็ดเหล็กค้ำไว้ก่อนเด้อนะวัดหาหาทางค้ำวันนี้นี่ที่ว่าเอ็ดเองอ่ะบอกแม่นนะเจ้าหน้าที่กรมศิลป์ว่ามันจิตสุดนะเจ้าเจ้าเอ็ดก่อนแล้วเดี๋ยวจีหางบมาเหอะ
อ่า อืม
นะแล้วหลังจากนั้นเราถามเจ้าอ่าเจ้าอาวาสว่า เจ้าได้ติดต่อได้ดำเนินการอยู่เหลืออีกบ่ละหลังจากเทื่อนั้นนะเทื่อนั้นคือเทื่อสุดท้ายก่อนท่านเอ็ดมาสามเทื่อแล้ว
อืม
นะ
เอ๊ะเขายุบกรมศิลป์ไปแล้วหรือยัง
อ่า
ยังเนาะ
ครับ
ไปลองดูซิว่ากรมศิลป์ยังอยู่หรือว่าหายไปตามโบราณสถาน
มันบ่ยุบแต่มันเปลี่ยนสังกัดมือ
เออ
สังกัดใหม่สังกัดอ่า
แต่ก่อนอยู่กรมศึกษาธิการ
อ๋อครับ
เป็นมีกระทรวงวัฒนธรรม
อืม
สังกัดมือเปลี่ยนเจ้านายมือ
ครับผม
ในความรู้สึกของคนพวนเนี่ยรู้สึกว่าเห็นอย่างนี้แล้วรู้สึกยังไงในฐานะของท่านผู้มีประสบการณ์
พอเห็นว่าคนอยากมันดี
เอาใกล้ไม้หน่อยใกล้ไม้หน่อย
ถ้ามันดีคือเก่า
เนี่ยนะ
เออเห็นความอย่างนั้นแหละเห็นอย่างนั้นแหละเดี๋ยวให้มันดีคือเก่า
ดี ดีกว่าเก่าอ๋ออยากให้ดีกว่าเก่า
ดีคือเก่า
อ๋ออยากให้ดีคือเก่า
มันดีคือเก่า
คือคือเก่าก็ดีเหมือน
โอ้ยปวดหัว
เหมือนเดิม
เดิม
อ๋อ <laughs> อยากให้ดีคือเก่า
ดีคือเก่า ดีคือเก่าดีเออ
อ่า
ครับ
แล้วแล้วตอนนี้มันดีคือเก่ายังไม้ค้ำเนี่ย
มันยังเปย์ยังไม่ดีเก่าอีกเลย
ผมแม่นไม้ค้ำแพ้นะเนี่ยไม่ใช่
ผมแม่นไม่คำแพ้นี่ครับ
เข้าใจเข้าใจ
เออ
มันถึงจะยุบนี่เห็นหลังคาดี
มันกี่เหตุ
ครับ
อ่า
มันกี่เหตุ
อืม
เหตุเหตุประยุบ
เหตุอีกแล้ว
เหตุประยุบ
ครับ
อ๋อเหตุ โอ้ตายแล้ว
คือ ก่อนที่จะมาออกอากาศมื้อนี้เนี่ยเขาก็ได้ ร่วมกับคุณสุชาติเชิญเจ้าหน้าที่กรมศิลป์
ครับ
มาเพื่อว่าเขาได้ถามเพิ่นว่าแนวทางที่เขาจีเอ็ดกันเลยจีได้
อืม
งบประมาณหรือวิธีการอย่างเลยเขาจีต้องไปติดต่อเผอแด
อืม
นะและดำเนินการขั้นตอนอย่างเลยเขาจีได้เที่ยวเอสก่อนที่มันจีเหตุลงมาข้างหลังนะเหตุก็คือ ยุบลงมาข้างหลังนะนะพอดีเจ้าหน้าที่
อุปสรรค ถ้าถ้ามองว่าอุปสรรคเนี่ยมันเป็นในแง่ของกฎหมายระเบียบที่เป็นประกาศว่าห้ามในเมื่อยกให้เขาแล้วเหมือนยกลูกสาวให้เขาแล้วเนี่ยห้ามเอาคืนห้ามห้ามบูรณะห้ามซ่อมแซมอย่างเงี้ย
บ่มาพอดี
นี่บ่ได้เอาคืนเอาไว้บนเก่านี่แหละ
อ่า ให้เขานี่แหละยกให้แล้ว
แต่จะมาบูรณะให้มันดีคือเก่าแต่ว่าตะกี้นะ
อืม
บ่มันยกคือเพิ่นนะเราไปหาบ่ได้หรอกเพิ่นก็ยึดบ่ได้หรอก
ไม่ได้
เพิ่นมาบึงมาแยงให้เฮาดูแลให้เฮา
เหมือนยกลูกสาวให้เขาเสร็จแล้วเขาจะผู้ยี่ผู้ยำอะไรก็สุดแล้วแต่จะให้จะเลี้ยงข้าวยังไงก็สุดแล้วแต่เขาอย่างนั้นหมด
แม่นแม่น
ถูกไหมเนาะ
ต้องมาบึงเขาดี
อ่า
ที่ผู้ยี่ผู้ย้ำจองเจ้าว่าบ่ได้
ไม่ได้
เออต้องเอให้มันดี
อ่า
อย่างน้อยๆก็ดีคือเก่า อย่างนั้น
เออ
อ่า
อันนี้หน้าที่ของกรมศิลปากร
ก็ ก็ทวงทวงไปหลายเทื่อแล้วเพิ่นก็ว่าเออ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 นะ
อืม ตั้งแต่ยกให้นี่ได้มาบูรณะกี่รอบแล้วกรม
ก็ยังบ่ว่ากันเลย
หนึ่งรอบแล้วเนี่ย
ศิลป์หนึ่งรอบ
หนึ่งรอบแล้วที่สิบเอ็ดปีที่ผ่านมานี้
สิบเอ็ดปี
เออ
ทำอะไรไว้ฮะ
คราวนี้มาซ่อมทุกอย่างเขาเขาเขาลองก่อนที่สุด
ก็
เมื่อก่อนที่สุดหนักกว่านี้
ก่อน
สุด
ก่อนก่อนท่านมันจะเป็นเสา
อ่า
นะเสาโดยเฉพาะเสาหน้าสี่ หลังสี่สี่เสานะ
อืม ครับ
เดิมเป็นไม้เก่า
อืม
นะสภาพมันก็อ่า ลายเป็นแบบลายไม้เก่าแต่ความแข็งแรงยังแข็งแรงอยู่
อืม
นะ แต่พอนะสิบเอ็ดอ่าสิบเอ็ดปีที่แล้วนะก็เพิ่นมาเปลี่ยนหมดเลยทั้งสี่ต้น
ครับ
สี่ต้นนี่แหละคือสาเหตุหลัก
อืม
ที่เอเทอร์สุด นะ
ด้านในเข้าไปนี่ยังเข้าไปชมได้ไหม
ได้
ได้อยู่
เธอบึงอยู่ได้
ครับอืม
เจ้าของเนื้อเฮาได้อยู่ แล้วบทหลังนี้นี่ไหนๆก็บางคนอาจจะไม่รู้จักเนาะว่า มันมีถือแปลกประหลาดก่อนบทอื่นๆของเมืองไทยได้
ครับ
หนึ่งปิดหน้าไปทางเตอ
อ่า
ปัจจุบันนี้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
โบสถ์หัน
ปิดหน้าตะวันออก
อ่า
หน้าตะวันออกเห็นปะ
ปิดหน้าไปทางเตอร์แล้วอ่ะ
ปิดหน้าไปทางเตอ
สอง
สองมีประตูเดียวประตูหลังผมมีออกผมมีหูผมมีหูแปลว
อ่า อืมหูแปลวอีกแล้ว
นะ หูแปลวไปทางออก
อืม
ฉุกเฉินมันมีหูแปลวเอออย่างนี้
ทางออกฉุกเฉิน
สาม
สาม มีไม้ค้ำแพรอบโบสถ์ไม้ค้ำแพนี่คือค้ำยันชายคา
อืม ครับ
เพราะว่า หลังคานี่มันต้องกันแดดกันฝนเอ็ดยาวนิดนึง
ครับ
ถ้าผมมีความแพ้นี่มันที่เฮฟอย่างเจ้าว่าอย่างเจ้าว่า
มันเทปอ่าเอาใกล้ไมค์ใกล้ไมค์ อ๋อฮะ
เออมันจะเฮฟ
สี่
สี่ มีเบอร์เสมาเขตบทนี่อยู่กวงบท
อ่า
ปัจจุบันนี้บทหลังเงอนี่พัทธสีมาอยู่นอกนี่มันสีมา
ครับ
เขตของบทเขาว่าเขตพัทธสีมา
อ่า
แต่บทบทหลังเก่านี้เบอร์สีมาอยู่กวงบทฮะอยู่ขอบผนังโบสถ์ไปบึงได้
อืม ครับ
แต่หลังนี้ปัจจุบันนี้อยู่นี่อยู่นอกนี่
ครับ
เขตสีมา
ห้า
จบแล้ว
มีอีกอันหนึ่งไม่มีทางขึ้นผู้พิการทางลาด
นี่ อ๋อ
กฎหมาย
นี่นี่
<laughs> หยอกหยอกหยอก
นี่รุ่นใหม่รุ่นใหม่นะโอเคครับ
รุ่นใหม่ ดังนั้นเนี่ยก็ผมคิดว่าทางท่านอาจารย์ชนะแล้วก็ชาวพี่น้องหาดเสี้ยวเนี่ยคิดยังไงกับเรื่องของของโบสถ์เนี่ยอยากจะให้หน่วยงานหรือใครมาดูแลเนี่ยเห็นมันชำรุดทรุดโทรม
ก็เพราะหน่วยงานที่รับผิดชอบรับผิดชอบเขาแหละ
กฐินกันได้ไหมทำก็ ทำ เห็นก็บอกว่าทำผ้าป่าเราจะทำผ้าป่าให้ไม่ได้เลย
พอ ถ้าเจ้าจะไป เอ็ดก่อน
เอาไม้ใส่
พร้อมสินก็จะว่าอ่ะตัวเอ็ดก่อนกันหานะเขาบอกเขาบอกให้กันรู้จัก
อ่าแจ้งเพื่อทราบ
การดูแลอยู่นะ
อ่า
บ่ การดูแลอยู่นะแต่พอบอกแล้วอันผมมีตังค์นะ
ครับ อ่า
อ้าว
ได้
ว่างี้พอจีอยากล้มนี่กันที่จริงยอมมาล้มมันนี่นะ
อ่าฮะ
อยากล้มอยากถามความเห็นว่าเกี่ยขาตังอไอ้เกอ
อ่า
อย่าเพื่อสอบตังเองไอ้ผ้าป่าเองเองก็ว่ามา
อืม
ก็อย่างนั้น
อืมอืมอืม
มันนี่ไม่ได้ล้มแน่ๆนะบุญจากเรื่องไหม
ประธานเดี๋ยวรอบหน้า
ครับ <laughs> พอดีนิมนต์ เจ้าอาวาสไว้นะเจ้าอาวาสเนี่ยเพิ่นก็ว่าเพิ่นได้เอ็ดหนังสือไปแล้วพอดีเพิ่นมีหลักฐานมีหนังสือเลขที่เทเลนลงวันที่เทเลนแจ้งไป จำความนี้ก็แม่เจ้าอาวาสว่า ล่าสุดได้เอ็ดหนังสือแจ้งไปว่าถ้าถ้าเจ้าได้รับหนังสือแล้ววานออกหนังสือรับรองว่าได้รับหนังสือแล้วเฮอแดก็บอกมีตอบมาเพราะว่าเออแค่รับหนังสือนี่ก็บอกมีหลักฐานเพื่อมา
<laughs> เออ
มันก็น่าอ่อนซอนป่ะ
จากนี้ไปจะทำยังไงดีกับบท
และข่าวว่าที่สุชาติเนี่ยจะต้องเป็นตัวตั้งตัวตีเป็นสื่อมวลชน
อ่า ครับเอาเข้าไมค์ใกล้ๆหน่อย
เป็นสื่อมวลชน
ครับ
เจ้าต้องติดต่อเธอได้
ได้
แล้วจะเอามาถามกัน
อ่า
เจ๊กันเลยอยู่สะเพกันเลย
จะพยายามรอบหน้า
นะเจ้าสื่อมวลชนนะขออนุญาตเจ้า
เดี๋ยวจะ ครับ ได้ เดี๋ยวจะพยายามเนาะถ้าไม่ได้ก็ไปถึงนู่นไปสัมภาษณ์คลิปมาเลยก็ได้ เนาะ ไม่ยากหรอก
ครับ
เนาะอ่ะโอเคมาอีกแล้วนะครับก็เอาเป็นว่าเราอยากจะฝากบอกถ้างั้นฝากบอกตรงนี้ก่อนในฐานะของท่านอาจารย์ชนะและการฝากบอกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนิดนึงแล้วก็
อ่า
เชิญ
ขอฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ครับ
กับโบราณสถานโบราณวัตถุของวัดหาดเสี้ยว นะซึ่งได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแล้ว
ครับ
กรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนยอมรับ มาดูแลให้แล้ว
ครับ
ก็ต้องมาบึ่งมาแยงแด่
อืม
ถ้าไอ้เจ้าผู้ดูแลอยู่นี่คือทางวัดเนี่ยแจ้งที่เหลือไป อย่างน้อยที่สุดก็ต้องมาเพื่อข้อคิดข้อเห็นว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไป
อืม
จากที่เฮอร์อันที่สิ่งที่ ชำรุดทรุดโทรมเปอยู่เนี่ยเพื่อมันดีขึ้นมา
อืม
อันนี้ ต้องเป็นข้อคิด ที่ต้องติดต่อประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ก็ฝากรัฐบาลเชิญนะทาง
ครับผม อ่า อย่างอ่าผมได้ลมกับท่านเจ้าอาวาสแล้ว
ครับ
นะท่านเจ้าอาวาสเพิ่นก็ยะเจอไทบ้านเพิ่นก็ทวงว่าปุ้ยโบสถ์เป็นอย่างเงี้ยเจ้าอาวาสจะเอ็ดที่เหลือแดแล้วทั้งนั้นเพิ่นก็บ่เพิ่นเพิ่นมาซ่อม
อืม
เจ้าอาวาสเพิ่นก็ว่าพอดีแหละมีรายการเมื่อนี้เพิ่นจะได้ที่ได้ระบายความในใจว่าเพิ่นได้เอ็ดเป็นหลายเทื่อแล้วว่า
อืมอืม
แล้วเพิ่นอยู่บ่ตอบมาก็บ่ใช่สิเอ็ดกันเลยนะครับพอดีก็อยากมาลมเพื่อพี่น้อง นะไทยหัดเซียวนำเดียวกันหมู่ไทยพวนนำเดียวกันแล้วจนถึง ทั่วคนทั่วไป ได้รู้จักว่าเขาก็บ่จะได้นิ่งดูดายว่าโบสถ์เขาโทรมจนถึงขนาดที่สุดแล้วเนี่ยนะวัดก็บ่เอ็ดอยู่เหลือแดเขาเอ็ดไปหลายเทื่อแล้วแล้วเพิ่นบ่เสยเจอเขา
ครับ อืม
เขาก็หมดทางที่จะไปก็จะถามเพิ่นว่าเจ้าจื้อเขาเอ็ดอย่างเหรอนะเจ้าอาวาสเพิ่นก็ว่างั้นนะเจ้าเอ็ดอย่างเหรอคือเจ้าแต่งกี่มาเอ็ดเธอเนี่ยมื้อนี้เพิ่นก็บอกมาก็ไว้โอกาสต่อไปเขาต้องติดตามไปเรื่อยๆครับผม
อืม ครับ
ขอเพิ่มเติมนิดนึงขอเติมนิดนึง ถ้าผมมีโอกาสไปเที่ยวหลวงพระบางเนอะ
ครับ
อย่าแนะนำไว้ ว่าถ้าจะเห็นโบสถ์รูปทรงแบบเดียวกันนี้
ครับ
เธอไปที่วัดปากคาน
อืม
คำว่าวัดปากคานนี่คือเป็นแม่น้ำคาน ไหลออกมาตามแม่น้ำโขง บนนั้นฮะบริเวณนั้น ไทยพวนไทยพวนเสียงขวางเนี่ย ได้มาซ้อย เมืองหลวงพระบางรบกับข้าศึกมาหัวเนี่ย ก่อนที่พ่ายแพ้ข้าศึกเนี่ย ท่านก็เลยสร้างโบสถ์เป็นที่ระลึกไว้ ห้องมาวัดปากคาน
ครับ
ปากแม่น้ำคานไหลสนแม่น้ำโขง
อืม
ก็มีโอกาสไปเที่ยวมาเลยไปบนยะแล้วนะ
ครับ
นี่ก็ไปมาสามเพื่ออะไรเสียงขวางเนี่ยนะ
ครับ
นะ
ก็สุดท้ายนะครับก็หวังว่าเดี๋ยวคงจะดำเนินการต่อไปในการประสานงานดีไม่ดีเราอาจจะไปจัดรายการจุ้มม่วนๆที่สำนักศิลปากรที่หกก็ได้นะครับอาจจะไปเยี่ยมเยียนท่านนะครับว่าดูจะเป็นยังไง นะครับหรือไม่ก็รัฐบาลก็ฝากเทงบประมาณมาหน่อยครับน้ำมันท่านก็ขึ้นให้แล้วนะครับร้านค้าชุมชนท่านก็เก็บรูดบัตรเข้าไปหมดภาษีมูลค่าเพิ่มกู้ก็ห้าแสนล้านล้านก็กู้ไปอีกนะปั่นมาที่โบสถ์หาดเสี้ยวสักนิดนึงผมว่านะครับนะฮะช่วยสักนิดหนึ่งนะครับ
เจ้าต้องไปนะ
<laughs> ไปด้วยกันเด้อนะครับอ้าวหมดเวลาเดี๋ยวต้องไปช่วยต่อไปวันนี้ขอบคุณครับ